ได้หมายไว้แหละค่ะไปลักก่อน
แม่นไปจอบเบิ่งว่าเฮ็ด
อยู่บ่อนใดนะ
พุ่น ชนก็ดอกไม้พุ่นแหละ
โอ้
ไปปานนี้เรือมากเขา
อืมเฮ็ดบดบ่คือเฮ็ดขาว
เฮ็ดเฮ็ดแต่เขาหั่นแหละ
อื
ปาตมิดกำลังมันซ้ำมันนี่ขอมือนี่นะ
ม โอ้แล้วเจ้าสิปิดเอาโลดก็บ่ปิด
บัดไปบัดนี้หวย
มาสิแกงหน่อไม้บ่
เช็ดดองดองมันเข้าไปหมดละ
โอ้ไปกับหลานสาวบ่หาหน่อไม้นะ
ไปผู้เดียวแล้วไปอันต่างภาคคนนี้ไปอันออกกำลังกายนะ
อื ม พาไปออกไปกำไร
เนี่ยสมุนนี่แหละ
โอ้ กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนสุหมงสุบอนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสาวบุญกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามานี่กะพี่น้องสาวบุญสิมาเล่นน้ำสาวเกษาเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อหลายยามแล้วเนาะสิมาเยี่ยมยามเบิ่งว่าทาง อิหยังเพิ่นเอิ้นทาง อีไอ้สมบัติเพิ่นเนาะเพิ่นซึกแล้วบอกจังใดพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อเลย สิเข้าไปเยี่ยมยามเพิ่นซะก่อน มีอย่างนี้เด้บัดนี้ ทางสาวสาวเพิ่นอยู่เฮือนบ่เด้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยมามานี่กะครึ้มฝนนี่หากมีแดดจักเด็กจักหน่อยปนกัน เดี๋ยวสิพาเข้าไปทางเฮือนสาวสาก่อนพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ทางเฮือนสาวสา เฮือนสาวหล่าสาวตุ๊กมิดอิมซิมพี่น้องเอ้ย สาวตุ๊กเพิ่นบ่คอยอยู่เฮือนเนาะไปหาดำนาบ่หาโลกาจ้างบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮือนปิดประตู ทำเฮือนสาสาก่อน โอ้ย โอ้มาบันนี้ต้นบางยม โป่งเลยว่าสิเอามาฝากทั้งน้องทงเพิ่นอยู่ แต่บ่มีต้นน้อยอันพี่น้อง ต้นบางม่วงเพิ่นมาปลูกมื้อนั่นก็ได้ โอ้คือหมกบวบหมกน้อยเพิ่น ไปทางใดเพิ่นเด้ เม็ดซีเมนต์กินสมอยแท้อันนี้
โอ
ผัวบ่อ้ยู่
ยสบายดี
โอ้เฮ็ดพี่ช้างอะนะทำความสะอาดบ้านบ่
แม่นมันมีมงทำสะอาดแล้วก็
อื มนั่นบ่
วัดใส่กรุ๊ปแล้วก็เอาลงมาถอก
โอ้ยเนาะสาวสาวเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยป้าเตอ อากาศร้อนอบอ้าวคือเก่าคือเดิม
อืม
โอ้ยเหือนซานเพิ่นพี่น้อง ปัดกวาดสะอาดสะอ้านแท้
อืม ห่วย
บ่ได้ไปหาเฮ็ดหาหอนบ่ฝนตกไหมนี่
โอ้ยไปจอบเบิ่งแล้วนี่
ไปจอบอยู่บ่
เรื่องมาแล้วคนใหม่หัน
ฮะ
ได้เมื่อวานนี่ก็เราไปตุ่มมาไปมานี่เหลื่อมหยาบนะ
โอ้คนเอาก่อน
แม่นเขาเอาก่อน
ไปเนี่ยบ่ปกไว้ก็คือบ่ไปนอนเฝ้าแต่คืนนี่
เบ้อไปไหนไปไหนไปนอนเผา
ว้านอนเฝ้าตัวแนวใดมันสิได้กินเนาะเฮ็ดสร้างว่าอะไรเจ้า โอ้ใส่ได้หลานสาวเมื่อแล้วบ่เนาะ
นะ
โอ้อยู่ใส่น้องมาเล่นน้ำในเด้อ คิดฮอดได้จังมายามนี่
น่ะหอดบ่
ธรรมดาแล้วเนาะ ไม่ได้มาหลายมื้อเลย มาพี่เจ้าก็มานั่งพี่โอ้ สาวสา
นะ
เป็นจังใด
โอ้ยเจ็บกี่ชบ
เป็นเมียงศพนะ
เพราะว่ามันกัดกี่ชบ
ไผกัดนะเจ้าของกัดศพเจ้าของ
แม่
โอ้ยว่าไปทั่วเนาะไปเฮ็ดได้กินหยังเกี่ยวมากัดปากกัดคอผู้เจ้า
เอากินสมบักม่วงจ้ะวะ
โอ้ยเฮ็ดไปทุกทีทั่วเดน ใส่ได้มือได้ยามได้บ่มือได้เพิ่นสิซึก
เอิน
มื้ออื่นบ่ครบเจ็ดมื้อบ่มื้อนี้บ่
แม่น แม่น
มื้ออื่นมื้อที่แปดพอดี จบ
โดย
โอ้เอิ้นหลานสาวลงมาพี่เด้ออีหล่าคนงาม โอ้เพิ่นอยู่ในเฮือนผู้เพิ่นเอาปลากระป๋องมาฝากเพิ่นก่อนพี่น้องให้ซื้อปลากระป๋องเบาเตียงทอง ถึงไปด้วยสาสาตั้งเนี่ยมาฝากสามปอง
เอ อ มากสามปอง
โดย
เบ้ยเนาะ
ปองก็ได้สามคาบพุ่นแน่ฮะ
นั่นนี่
แม่นนะแซ่บได้ยามกิน
แซ่บไปเลย
พัดใส่ผักบงก็ได้ข่อยพัดกินอยู่อยู่เฮือนข่อย
นี่
ผักบงมันข่อยเอาเมื่อน้ำเจ้าอันนี้
อ๋อ
ผักบงบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะเมื่อเท่าใดมื้อก็บ่ได้เปื่อยได้สาๆเลย
บ่ได้
ข่อยเด็ดมาใส่ตู้เย็น
เมื่อเช้านี่ก็ ป้าหักเพิ่นเอาหยังก็ เอาอันเอาลูกกันต่อมาให้แล้วก็
ลูกโตนางโตนะ
เพิ่น นั่น
โอ
แล้วก็
้
มาแล้วก็เพิ่นขอผักบงนำแล้วก็เอาให้เพิ่น
อืมให้แล้ว
แม่น
เด็ดแห้งเด็ดแห้งปงผักบงค่ะคันเฮาบ่เด็ดนั่นแห้งเฒ่า
แม่นเด็ดบ่ได้แห้งโตแห้งอันนั้น
เฮาเด็ดแล้วมันก็แตกแหนงมันออกมานี่
แม่น
โอ้เสียงเพิ่นเฮ็ดหยังน้อ
เฮ็ดเฮือน
มาทางเฮือนสาวๆเพิ่นเป็นสาวตุ๊กคือบ่เห็นบ่แต่ละมื้อ
เพิ่นเพิ่นไปหาเฮ็ดหาฮ้อนเพิ่น
มื้อนี้ มื้อนี้เนาะฝนตกเนาะโอ
แม่นฝนตก้
โดยเนาะเฮาก็อยากเข้าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่พี่น้องสาวตุ๊กแต่มายามใดก็เพิ่นปิดประตูเนาะ
แต่ว่า แม่น แม่น
มันก็เลยบ่พ้อกันกับเพิ่นจักเทื่อ
แม่น
ก็เลยมาแต่เฮือนสาวๆนี่แหละก็เฮือนน้องธงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ากินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
ข้าวเที่ยงบ่ โอ้กับอันซุปหน่อไม้
อืมมันยังเห็นเฮ็ดไว้เลยไม้ไว้เลยค่ะไปลักก่อน
แม่นไปจอบเบิ่งว่าเฮ็ด
อยู่บ่อนไหนนะ
พุ่น ชนก็หน่อไม้พุ่นแหละ
โอ้
ไปปานนี้เรือมากเขา
อืมเฮ็ดบดบ่คือเฮ็ดขาว
เฮ็ดเฮ็ดแต่เขาหั่นแหละ ปาตมิดกำลังมันซ้ำมันนี่คอมือนี่แหละ
อืม โอ้แล้วเจ้าสิปิดเอาโลดก็บ่ปิด
บัดไปบัดนี้หวาย
มาสิแกงหน่อไม้บ่
เช็ดกังดองมันเข้าไปหมดละ
โอ้ไปกับหลานสาวบ่หาหน่อไม้อะ
ไปผู้เดียวแล้วไปอันต่างภาคคนนี้ไปอันออกกำลังกายนะ
อื ม พาไผออกไปกำลัง
เนี่ยสมุนนี่แหละ
โอ้ยแล้วว่าพาคนออกกำลังกายนะ
พาสมุนนี่แหละเนาะ
โดยป้าฝนตกแห้งบ่มื้อนี้เมื่อวานนี่
เอ้ย เมื่อวานนี่จนบ่ได้หยุดวานนี่
อืมนั่นบ่ ฝนแห้งได้ทางบ้านกับเมื่อวานนี่
โดย
โอ้คือว่ามื้ออื่นนี่ทางอันนั้นเพิ่นก็ซิกแล้วเนาะครบเป็นที่เรียบร้อย
โดย โดย
ซิกตอนเช้าแล้วเนาะ
โดย
สมมุติซิกออกมานี่เอิ้นนี่ไดนะสา
เชียง
เสียงบ่
แม่น
โอ้เพราะว่าบวชเป็นบวชจัวเนาะ
โดย
บวชเป็นบวชจัว
โดย
สิกมาได้เอิ้นเสียง
โดย
ถ้าบวชเป็นยาคู่นะออกมาได้เอิ้นหยังเอิ้นจานบ่
เพิ่นทิศ
เอิ้นทิศเอิ้นจานได้เนาะ
โดย โดย
บ้านเฮาอันนี้เอื้อนเสียง
โดย โดย
เสียงสมบัติบ่
โดย
โอ้ยขอขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
โดย
มื้อมื้ออื่นเพิ่นก็ซิกแล้ว
โดย
แต่ละมื้อ <coughs> ได้หยังอันไปสังหันสันเพนนะยายซา
ซื้อของกินสุกเอา
เสื้อบ่
โดย
โอ้ ซื้อของกินซุกลาบซุกก้อยซุกสิบ่
โดย โดย
โอ้ เพิ่นก็นอนรับอยู่บ่เพิ่นไปบวชเป็นพระเป็นนั่นก็ได้
หน้าแดงหุ่นๆนะได้
บ่แห่งพี่ก็อยู่พี่บ่
โดย
เป็นจังได้เต่าทานเฮาทั้งเพิ่นไปบวชอยู่วัดเลย บ่ได้เผาเลยบ่
โดย
อื
ยังบ่มันบ่มีผู้ใดย่อขึ้นซอย
ม แม่นบ่
แม่นมันเป็นตัวมันเป็น้ตัวใหญ่ซำนี้นี่
โอ โดย โดยเนาะคือว่าได้ยินว่าอยากเทพื้นเทหยังคือว่ามิดอิมซิมเลยสาสาบัดนี้หันนะให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
อืมยังมีอิ่มซิมอยู่
เป็น เออยาเลยได้ซำนี้ก็เอาเนาะแล้วแต่บุญพลาเนาะแล้วแต่
โดย โดย โดย
นั่นไว้บัดเฮามีเงินมีคำเฮาจังเฮ็ดเองเฮาเนาะสาสาเนาะ
โดย โดย
นี่ก็ถือว่าบุญเฮาหลายได้ได้เฮือนในซ่านสร้างสามาซำนี้เลย
โดย โดย
ก็ถือว่าบุญหลายแล้ว
โดย
ยามันพวกพื้นพวกหยังอันนี้ก็เบิ่งสิปินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนบ่เป็นหยังดอกแต่เฮือนข่อยก็ยังบ่ได้เท
โดย
เฮือนข่อยก็บ่ได้เทคือกันเด้พื้นก็เฮือนข่อยยังเทนะ
โดย
เอาขี้ดินเข้าไอ้นี่น้ำไข่แน่น้ำบ่ท่วมบ่ได้มีแต่กวยให้น้ำมันไหลพุ่นเฮือนข่อยก็ได้
โดย โดย โดย
ทั้งพื้นทั้งหยังมันก็บ่ได้เทบ่เป็นหยัง สร้างมันก็อยู่ไปแบบนี้แหละเฮามีบ่อนอยู่บ่อนเซาแหละเฮือนซ่านก็แล้วแหละ
โดย โดย โดย
เรียบร้อยมีแต่ทำความสะอาดเอาให้มันสะอาดสะอ้าน
โดย
จะขึ้นไปเบิ่งทั้งเฮือนเพิ่นเด้เนาะสะอาดส่ำใดเด้อันนี้ขึ้นได้อยู่บ่นี่
โดย ได้อยู่ขึ้นไปโลด
เฮาก็ได้มาคุยกับสาสาเพิ่นทั้งลานซาเพิ่นก็จังอายกล้องจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอิ้นลงมากับผู้อยู่เทิงผู้บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ลงมาก็บ่เป็นหยัง
โดย โอ้
เฮาก็คุยกับสาวสานี่แหละ
คุยกันนี่แหละพวกกันม่วนปาก
อืม มักพริกมักเขืออย่าลืมถมหากมันเด้อย่านนั้นมันบวมหั่นดอก
โดย โดยโอ้ยมันเป็นยังดอกอันนี้มันเริ่มมากแล้วนี่
กกหมกกหมากหุ่งหมากหยังเพิ่นก็งามขึ้นเนี่ยเนาะ
โดย โดย
เฮาก็มีจะได้มาเยี่ยมมาเล่นนี่แหละสาวสาเอ้ยข่อยก็ได้แต่
โดย ก็ดีใจแล้วมาเยี่ยมมายาม
ทางเพิ่นก็ซิกมื้ออื่นเนาะเฮาก็
โดย
โดนๆมาเทื่อนึงเพราะว่าเฮือนซานก็แล้วเบิดแล้วเด้
โดย โดย
มีแต่มาเยี่ยมมายามเบิ่งว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงบ่จั่งซั้นแหละเนาะ
โดย
จังได๋เฮาก็ สิเลาะเลาะเบิ่งแคมเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเบิ่งอันกกหมักมี่หมักม่วงที่ปลูกไว้กัน ให้พี่ได้สาสา
โดย
เรื่องพืชเรื่องหยังก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้พวกบวบเพิ่นมีแต่มันเป็นหมากแล้วข่อยสิมากินนำ
โดย โดย
โอ้โอ้มะเขือบ่มันยังกินใบมันคือเหี่ยนเนาะ
มก
ฮะ
มุงมงบงหน่อยติ
คือว่าหาขาทีมแน่ โอ้มันมันมัน
บ่กล้าขาได้เป็นชีวิต
แมงวันมันมาไข่ใช่แหละมันเป็นมันใบเป็นใบเหียนบ่ได้
อืม
เนี่ยมะเขือขาวว่าซะนี่
แม่นมะเขือขาวเนี่ย
โอ้มะเขือนี่หวานได้นี่แบบมันใหญ่
โอ้ยไปกินเทละหน่วยนี่
เนาะ มันบ่ กินกับหมอกหน่อไม้เนาะสาๆเนาะ
อืม
มะแข้งมะเขือพุ่นน่ะหน่วยใหญ่
มันก็หน่วยใหญ่ๆ
อืมให้ข่อยปิดมะเขือย่อมได้ข่อย ข่อยย่านบง
เห็นยัง โอ้ยย่านจังบ่
นี่ผักบงตัวนี้มันแก่ตัดออกโลดให้มันปรุงใหม่
ตัดให้เด้ปานนั้น้
โอ
นี่ผักติ้วนี่ก็ได้
ไปใส่แกงเฮ็ด
โอ้ยแกงเฮ็ดว่านก็ไปจอบเบิ่งว่านนี่ก็ยังเหลือแต่ควันเป่า
เออบ่นอนเฝ้า นอนเฝ้าแล้วแล้ว
มันจำนี่มันจักกันสิก็พอจะแบกกัน
พี่ซ้ำมันมีผักแพรวน่ะได้เฮ็ดมากับซุป
โอ้ย
อ๋อต้นมะฮุ่งปลูกมื้อนั่นได้เนาะ
แม่น
ติดไว้เติบเนาะภาษาเนาะ
ติดไว้ได้นี่
เออนี่
อันนี้ก็เริ่มหมากแล้วได้นี่
เออผู้เจ้าอย่าลืมเหงามันน่ะ
แม่น
จนในมันบวมน้ำฝนตกดุๆนี่ มันยังหมักพริกก็คือเหี่ยวอันนี้
จักอย่างว่าอยู่บ่อยู่ก็เหี่ยว
มันเป็นอย่างเนาะอันนี้
จักอย่างนั่นนั่น
โอ้ สิแล้วของข่อยก็จักเป็นอย่าง นี่เป็นออกมาแล้วก็เหี่ยวดำจะปิดเอาแม่จะได้มันบ่
อืม
มันพวกนี่มันกินได้อยู่ได้อันนี้ โอ้น่ะเป็นหมากงามได้ผัดเป็นหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย
จัก
มียาแก้บ่เด้นี่ โอ้นี่
มียาแก้บ่นะ
เป็นหยังเนาะ
มันเป็นยังไงหายังมันไหนยังกินได้เฉย
อืมบ่
อืม
อ๋อ
นี่ยานางนี่เย้
อืมอย่านางเกี่ยวเครือมันอึดอย่านะคอยชะออนแต่อย่านางมาพี่ อืมพี่น้องเอ้ยต้นมะฮุ่งเพิ่นก็เป็นดอกเด้
จะได้กินอะไรเนี่ย
ใกล้สิได้ตำเลยเด้เจ้ามะพริกก็มีมะเขือก็มีหัวชิงไข่ก็มี
เฮ้ย นี่ เยอะ มันก็คักกระเพาะ
ข่าเด้เอามาปลูกใส่ได้บ่เนาะข่า
นะ
เอามากลนมาปลูกรดอยู่เตาถ่านนะ
ไม่ใช่มาปลูกก็ได้
เออ หัวข่าเจ้าเอามาปลูกรดหัวข่าหัวชิงไข่ใบมะกรูดก็มีแล้วผู้ต้นมะใช่บุ ผู้ต้นมะขี้หูดเพิ่นพี่ งามเลยนี่ ต้นมะขี้หูดสาๆงามแล้วนี่ โอ้หอมกุ้มกุ้ม
มันกุ้ม
เออมีแต่เอาหัวชิงไข่มาปลูกไว้บ่นี่
อ่าโหหัวจังไข่กับพุ่นเด้
โอ้ อันนั้นนะข่า
เอ้า ก็เรียกว่าว่าว่า
ว่าวพิษ
ว่าพี่อยู่
อ้านี่พืชเพิ่นกะยามัน
โน
ได้เงินได้คำจังเทบ่ได้ก็บ่ต้องเทของข่อยข่อยก็ยังบ่เทอยู่เฮือนข่อยก็ได้
โน โน
ใช่บ่าไปหาหน่อไม้นะ
นี่ได้ยิบเดียวนี่เนี่ย
โอ้ยพ่อฮอดแกงหน่อไม้เพิ่นเห็นว่าอยู่ผู้เดียวก็ได้ อืม กะมาเยี่ยมยามซ้ำนี่ซาซาเด้อสิโค้โตกลับได้บ่นี่มื้อหน้าเด้อสิมาเล่นหน่อไม้เด้อ
โอ ย โดย โดยอย่าพากันกลับคำกลับมือได้ได้เป็นห่วงได้
อ้าวโดยสบายดี นั่นล่ะย่านฝนตกแล้วจังว่าสิกลับเดี๋ยวนี้เด้อ
แม่นเป็นห่วงทั้งน้องชายคอยแน่แล้วก็เป็นห่วงทั้งแม่บุญแน่
โอ้โดยโดย โดยขอบใจเด้อ
โดย
ข่อยกะสิขอโตก่อนบาดนี้ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยโดยเนาะ
โดยเอาสบายดีเอา
โอ้พุ่นแหละโดนโดนสี่หามื้อมายามทีนึงพี่น้องเอ้ยเฮือนซานแล้วก็ได้ ก็มาเยี่ยมมายามถ้าบ่มาก็คิดฮอดคิดถึงกันเนาะคนเคยเยี่ยมเคยยามกันพี่น้องเอ้ย นี่กองดินเพิ่นก็ได้ โอ้ต้นมักมี่มักม่วงเพิ่น กำลังแตกพี่น้องอืม โอ้ เอากะสิขอโตวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ผักอีตูแล้วก็งามงามน่ะใส่แกงเฮ็ด อย่างไรก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาไว้โอกาสหน้าเฮาสิมาเล่นใหม่สำหรับวันนี้สบุญขอขอบคุญขอบคุณไปยังพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้กลับแล้วพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี